กูอะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้เง็กอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วพอเป่าเสร็จปุ๊บกูจะเอาเค้กแปะหน้าไอ้เง็ก
อ๋อ
กูเอาเค้กแปะหน้าไอ้เง็กแล้วขยี้นะขยี้นะอ่ะ
คือ
โอเคนะ
รู้กัน
รู้กันนะว่าพอแปะแล้วขยี้ทั้งตัวนะให้
เอาให้เละเลยนะ
ให้เละให้หมดเลยนะโอเคนะรู้เรื่องนะ
ซื้อมาไม่กินกันอยู่แล้วเค้กอะ
เออ เฮ้ยเง็กเข้ามาใกล้ๆเจมหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาใกล้ๆบอย
อีกอันหนึ่ง
เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณครับ
เง็กถือเง็กถือ
ว่าแล้ว
เอาอธิษฐานอธิษฐาน
อะไรเอาอธิษฐานนี่มันเกิด
เอาไม่ใช่เหรอวันเกิดไม่ใช่วันเกิดมึงเหรอยังไม่อธิษฐานเลย เฮ้ย
โอเค
เอาอะไรอธิษฐานแค่นี้แป๊บเดียวเอง
เอายังไม่อธิษฐานเลย Happy birthday เอา เอาแล้วมึงเอาหน้ามาแทนเงี้ยทำไมเนี่ยเอาไอ้เหี้ย ไอ้บอยเนี่ยเตรียมกันว่าจะแปะหน้าเงี้ยมึงเอาหน้ามาแทนมันทำไมวะเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ย
หน้าผมก็ไม่ต่างจากพี่